ครับก็สวัสดีครับวันนี้พบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ วันนี้ผมจะมา บอกความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ Scoopy นะครับพอดีมีคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับ เปิดเตาแก๊สไม่ได้นะครับเปิด smart key ไม่ได้นะครับ สำหรับคนที่ชอบล้างรถบ่อยๆนะครับ หรือจอดตากฝนนะครับ บางทีคราบฝุ่นคราบอะไรเข้าไป มันทำให้มันสกปรกหน้า contact ตัวเนี้ยสกปรกนะครับตัวนี้นะตัว smart key ตัวนี้นะ ให้หาโซเน็กอย่างเงี้ย นะครับ แต่ผม โซเน็กนะหรือน้ำยาอเนกประสงค์เนาะน้ำมันอเนกประสงค์เนาะผม ฉีดเข้าไปตรงเนี้ยตรงร่องตรงเนี้ยนะครับฉีดเข้าไปเลย เนาะ ก็ฉีดเข้าไปเลยนะครับนี่ ฉีดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับตรงเนี้ย เนี่ยตอนนี้ผมก็ฉีดเข้าไปเลยนะแต่คันนี้เป็นรถใหม่นะครับ ก็ฉีดเข้าไปอย่างนี้ ฉีดเข้าไปอย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็หาผ้าสะอาดสะอาดเช็ดนะ ก็ฉีดไว้สักพักนะครับแล้วก็ ลองเปิด กดไอ้สวิตช์สตาร์ทนะครับกดสวิตช์สตาร์ทแล้วก็ลองหมุนดูนะครับ ว่าได้ไหมนะครับถ้าไม่ได้จริงๆนะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆนะครับ ก็คืออาจจะเป็นกับแบตเตอรี่นะครับบางทีช่างเขาอาจจะต่อขั้วแบตบางทีก็อาจจะไม่ได้ย้ำให้แน่นเนาะ เวลาเราขับไปสักพักสักพักเนี่ยมันคลอนหรือมันสะเทือน แล้วทำให้เกิดน็อตมันคลายตัว ก็เราก็ถอดน็อต2ตัวตัวนี้ เห็นไหมครับก็จะเป็นน็อตมีบ่าแบบนี้นะครับระวังหายนะครับเวลาถอดก็เก็บไว้ดีๆหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงแบนอย่างเงี้ย งัด อย่างนี้ขึ้นเลยนะครับงัดอย่างนี้ขึ้นเลยนี่เห็นไหม งัดอย่างนี้ขึ้นเลยเห็นไหม นี่นะครับ ง่ายๆนะครับ งัดขึ้นเลยนะครับงัดขึ้นแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับก็ใช้ไขควงแฉก คลายน็อต2ตัว นะครับก็คือฝาครอบแบตอีกตัวหนึ่งนะครับมันจะมีฝาครอบแบต2ชั้น2ชั้นนะครับโอ้โห กลัว ใครแย่งพูดเนี่ยขนาดพูดคนเดียวนะครับ ก็2ตัวนะครับถอดออกมาเลยนะครับ ถอดออกมาเลยนะครับ เนี่ย นะก็ถอดออกมาเลยนะครับแบบนี้ นี่ ทั้งหมดมันจะมีน็อต4ตัวนะครับนี่เห็นไหมน็อตตัวนี้4ตัวนะน็อตมีบ่า4ตัวนะครับ แล้วก็ ดึงฝาครอบออก ดึงฝาครอบออกนะครับแล้วก็ลองเช็คดูนะครับ ขั้วแบตนะครับเนี่ยขั้วแบต ขั้วลบเนี่ย ดูไหมว่าแน่นไหมนะครับ แน่นไหมทางนี้แน่นนะครับ ถ้า ขั้วแบตแน่นแล้ว แต่ว่ามันยังเปิดไม่ได้ นะครับอาจจะเป็นกับแบตเตอรี่นะครับ เพราะแบตเตอรี่ติดรถมาเป็นFB แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น FB แบตเตอรี่นะครับ ก็ลอง ถอดแบต เอาไปชาร์จดูก่อนนะครับ ถ้ามันชาร์จไม่เข้าแสดงว่าเป็นกับแบตเตอรี่เลยนะครับ กดอะไรพวกอย่างกดไอ้พวกนี้ไม่ได้เนี่ยไม่มีเสียงตี๊ดไม่มีเสียงอะไรนะครับบางคนกดมีเสียงตี๊ดหมดเลยนะครับกด หาตำแหน่งรถตำแหน่งอะไรได้หมดเลยนะครับ มีหมดเลยได้หมดเลย ก็ลองถอดแบตเตอรี่ออกไปชาร์จดูนะครับ แต่เวลาจะถอดแบตออกไปชาร์จเนี่ย ข้อควรระวังเลยนะครับ พอดี มีหลายคนนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมีหลายคนนะครับ เนี่ยอย่างขั้วแบตเนี่ย ถอดออกไปแล้วเนี่ย พยายามนะครับ แต่ให้ถอดขั้วลบก่อนนะ ผมบอกไว้แล้วนะครับทุกครั้งนะครับถอดขั้วลบก่อนนะ ถอดขั้วลบก่อนนะครับ แล้วค่อยถอดขั้วบวกนะครับเวลาประกอบก็ให้ประกอบขั้วบวกก่อนนะครับแล้วก็ประกอบขั้วลบนะครับ ก็เอาน็อต เห็นไหม ก็จะเป็นน็อตอย่างเงี้ย ขันไว้เลยขันคาไว้เลย ไม่งั้นเดี๋ยวตัวเมียที่อยู่ในน็อตตัวเนี้ยในแบตตัวเนี้ย ร่วงหายนะครับ ร่วงหายเลยนะครับเนี่ยเราก็ถอดขั้วบวกนะครับถอดเสร็จ นะครับก็ เอาขันคาไว้แบบที่ผมทำแบบเมื่อกี้มันจะได้ไม่หายนะครับเวลาจะประกอบมันก็จะได้สะดวกสบาย เนี่ยถ้าไม่มีตัวเมียเนี่ยต้อง ลำบากไปหาตัวเมียมาใส่อีกนะครับก็ถอดอย่างนี้เลยนะครับ นี่อย่างนี้ อันนี้ก็ยกออกไปอย่างนี้เลยนะครับมันก็จะมาหน้าตาประมาณนี้นะครับขันไว้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีปัญหานะครับเอาไปชาร์จ นะครับถ้าชาร์จไม่เข้านะครับ ก็คงต้องเปลี่ยนแบตนะครับ แต่ถามว่ารถยังใหม่อยู่เงี้ยเอาเข้าศูนย์เลยนะครับให้เขาเคลมแบตให้นะครับ ให้เขาเคลมแบตเตอรี่ให้เลยนะครับ พอแบตรับประกัน 6 เดือนหรือ 5,000 กิโลนะครับ สำหรับ Honda นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับหรือถ้าใครสำหรับคนที่ล้างรถบ่อยๆนะครับ นะ ก็หา น้ำยาอเนกประสงค์แบบนี้ เก็บไว้ ที่บ้านได้นะครับไม่เสียหายนะครับ เนาะแล้วก็ฉีดเข้าไปในรูตรง smart key หรือเตาแก๊สเนาะเรียกง่ายๆเนาะตัวเตาแก๊สฉีดเข้าไปเลยทิ้งไว้สักพักนะครับแล้วก็ลองมาหมุนดูนะครับ สำหรับคนที่ล้าง รถบ่อยๆนะครับบางทีอาจจะมีน้ำเข้า หรือคราบฝุ่น จอดตากฝนนะครับมันมีเศษ เข้าไปข้างในได้อยู่แล้วนะครับมันก็จะทำให้เกิดหน้าคอนแทคสกปรกขึ้น นะครับ เกิด สกปรกแน่นอนนะครับ หรือคอนแทคเป็นขี้เกลือนะครับมันก็ทำไม่ได้นะครับก็หาโซเน็กอย่างเงี้ยหรือน้ำยาอเนกประสงค์ตัวเนี้ยฉีดเข้าไปนะครับเพราะว่าลองหมุนดูถ้าไม่ได้จริงๆก็อย่างที่ผมบอกนะครับถอดแบต ลองย้ำขั้วแบตดูนะครับบางทีขั้วแบตหลวมนะครับ ถ้าขั้วแบตไม่หลวมก็ลองเอาไปชาร์จดูนะครับถ้าชาร์จไม่เข้านะครับเข้าศูนย์เลยนะครับเคลมแบตเตอรี่เลยนะครับบอกให้ช่างเคลมแบตเตอรี่เลยนะครับเพราะรถ แต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าแต่ละที่เขาจะรับประกันแบตยังไงนะครับแต่ที่ของสำหรับที่ผมก็รับประกัน แบตเตอรี่ 6 เดือนหรือ 5,000 กิโลแล้วแต่ระยะไหนจะถึงก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝาก ไว้เท่านี้นะครับสำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับนะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ